เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายโจทย์ประยุกต์การใช้แคลคูลัส ในทางเศรษฐศาสตร์นะครับ เริ่มมาดูที่ข้อหนึ่งนะครับ ข้อ หนึ่ง บอกว่า บริษัท พี เอส บี จำกัดผลิตสินค้าคือกระทะอลูมิเนียม โดยมีฟังก์ชันรายได้ เพิ่มคือ marginal revenue เนี่ย เอ็ม อาร์ เท่ากับ หนึ่งร้อยบวก ศูนย์จุดสาม x จงหาฟังก์ชันรายได้รวมกำหนดให้ x เป็นจำนวนหน่วยของสินค้าที่ขาย ก่อนอื่นนะครับที่เราจะจะทำโจทย์ข้อนี้ได้เราต้องรู้หลักของการอินทิเกรตก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง จะมาทบทวนกันนะครับว่า หลักอินทิเกรตเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีข้อหลักสำคัญอยู่ สี่ ข้อนะครับที่ใช้ในการ การวิเคราะห์ ข้อที่หนึ่งบอกหนึ่งคืออินทิเกรต dx เนี่ยจะเท่ากับ x บวก c นะครับถ้าเรามีอินทิเกรตหนึ่งเราก็จะได้เป็น หนึ่ง x บวก c ครับ ต่อไปอินทิเกรต k dx จะเท่ากับ kx บวก c หมายความว่าถ้าเรามีตัว k เนี่ยเป็นค่าคงที่ สามารถที่จะดึง ดึงมาไว้ข้างหน้าได้นะครับ ดึงออกมาไว้ข้างหน้าได้ ข้อสามนะครับอินทิเกรต u บวก v อันนี้เป็นวงเล็บนะครับ สามารถที่จะเข้าแจกแจงเข้าไปเป็นทีละตัวได้นะครับก็แจกแจงเข้าไปเป็น ของ u แล้วก็ของ v ด้วยนะครับ ข้อ สี่ นี่คือสำคัญก็คือใช้เยอะสุดนะครับ อินทิเกรต x กำลัง n เท่ากับ x กำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วย n บวกหนึ่งบวก c นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะเขียนให้ดูนะครับว่าเอ่อถ้าเรามี อินทิเกรตเอ่อ สอง ทำไมครับ เป็น x กำลังสองเนี่ย dx เราจะอินทิเกรตโดยใช้นิยามนี้นะครับ จะได้เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง ส่วนด้วยสองบวกหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับเป็น x กำลัง สามส่วนสามนะครับ แล้วบวกด้วย c สำคัญคือต้องบวกด้วย c นะครับ ค่า c เหล่านี้นะครับ เพราะว่าการอินทิเกรตแบบนี้เป็นการอินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตนะครับจำไว้นะครับต้องบวก c ทุกครั้ง ค่า c คือค่า constant ค่าคงที่นะครับ ต่อไปดูจากโจทย์นะครับ ทีนี้เรารู้วิธีการอินทิเกรตนะครับ ต่อไปแล้วก็จะรู้จะทำโจทย์ได้นะครับ โจทย์เนี่ยเขาให้ เขาให้ เอ็ม อาร์ มานะครับ เป็น marginal revenue มา เมื่อคลิปที่แล้วเราได้อธิบายการหา การหาอินทิเกรตและก็ diff นะครับ โดยใช้ส่วนกลับของทาง ทางเศรษฐศาสตร์ทางโดยใช้แคลคูลัสในการวิเคราะห์พิจารณาครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็กลับไปดูคลิปนั้นก่อนได้นะครับ เพราะคลิปนั้นก็ถือว่าเป็นที่เป็นที่สำคัญนะครับ ก่อนที่จะมาดูโจทย์นี้นะครับ โจทย์บอกว่าต้องการหาฟังก์ชันรายได้รวมเนี่ย เรารู้ว่าถ้าเราเรามี เอ็ม อาร์ เรามี เอ็ม อาร์ เราอยากหา ที อาร์ เนี่ย เราจะต้อง integrate เอ็ม อาร์ กับเพื่อที่ได้ ที อาร์ ก็มีมี เอ็ม อาร์ นะครับ ก็ใส่ไป ที อาร์ เท่ากับ integrate หนึ่งร้อย บวก ศูนย์จุดสาม x dx จากสมบัติของ integrate ครับ ข้อที่ สาม ใช่ไหมครับ ก็แจกแจง integrate เข้าไป แจกแจงเข้าไปเป็น integrate หนึ่งร้อย dx บวกด้วย integrate ศูนย์จุดสาม x dx ต่อไปนะครับก็ integrate หนึ่งร้อย x ก็ หนึ่งร้อย x ก็เท่ากับ x ก็คือ หนึ่งร้อย x ลบด้วย เอ่อ อันนี้น่าจะเป็น เป็นบวกนะครับ โอเค integrate ศูนย์จุดสาม x เนี่ย จากนิยามเนี่ย ข้อคือข้อนี้นะครับ คือ ศูนย์จุดสาม x ต้องบวกด้วยกำลังหนึ่งเสมอ ก็คือเป็น x กำลังสองส่วนสองนะครับ เป็นหนึ่งบวกหนึ่ง โอเค ท้ายที่สุดเนี่ย เราจะได้ฟังก์ชัน total revenue หรือรายรับรวมเนี่ย ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย x บวก ศูนย์จุดหนึ่งห้า x กำลังสอง แล้วบวกด้วยค่า constant คือค่า c นะครับ ก็คลิปนี้ก็อธิบายเรื่องการประยุกต์ใช้โดยใช้วิธีการ integrate นะครับ โดยใช้วิธีการทางแคลคูลัสในการวิเคราะห์พิจารณา หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ